สวัสดีพี่น้องตั้งหลายช่องไตขืนค่ะมื้อนี้ก็ติมาเล่าเรื่องราวโป๋ลานางจันตาตอนตีสองค่ะ แม่สายใจก็เลยตายล่าลูกสองล่าปีน้องก็เลยฮ้องไห้อยู่จ้อมกลางวานล่าปันปอปิดตาเจ้า ลูกกึดถึงแม่สายใจนั่งฮ้องไห้หาแม่ตุกคำเจ้า รอไปจนแสงจันทร์สาดผ่านก็ยังมาหันแม่ปอกมาเฮินปอเศรษฐีก็ได้จู้ลูกไปนอนก็มาฮู้ว่าตี้จู้จือหือ
ก็ไล่จู้ลูกสองล่าว่า
มาล่อลูกเฮยเมสูเจ้ามาไลกินดีอยู่ดีก็เลยลักไปเฮากายเย้าว่าปันลูกมันอัน ต่อมาวอโป้หึงนานปอเศรษฐีก็เลยเอาลูกฝากคือหน้าเลยตึงอาตวยโตปอเศรษฐีก็เลยไปแอวสาวเฮิรนนี่เลยเฮิรนนาแอวสาวเฮิรนแจงเฮ็ดเหมือนบ่าวมาเกยมีลูกมีเมมาว่าอันค่ะปล่อยลูกไว้คืออยู่จ้อมกลางวานห้องไห้ก็มามีเมมาตวย
ตาวันตกคำลาอยากเข้าก็มามีเมปันเข้าใส่มือใส่ป๋าใส่ซอบว่าอัน
ห้องไห้อยู่ตุกมือตุกวันล้อมต้วยปอปิดตาเจ้าก็มาตำน้ำพริกเล่โทนหนาวมาไหวปันลูกกินมามีสังกับเขาปันกินว่าอันปอปิดตาก็เลยบอกกล่าวสองลาพี่น้องว่ากินแล้วก็จนน้องไปนอนเน้อว่าปันลูกมันอันล้อมต้วยลูกลับตากะเย้าปอเศรษฐีก็เลยคุกคิกตื่นไปซอหาเมนามานอนปอก็เลยแปดลูกว่าปอตี้เมื่อเหลหน้าตึงอาวเฮินไตเฮินเหนือจนน้องเขานอนเนอเป็นเหมือนอีอยู่ทุกวันทุกวันหลายวันต่อมาบ่ป้อหึงนานปอเศรษฐีก็เลยไปซอหาเมนาเมไม้ตีมามีโผมาสืบเป็นเมไม้ได้อยู่เจ็ดโผจือว่าเมนากาไว้ก็เลยเอาปอกมาหอมาเฮินมาลุมลาลูกเตาเมื่อเตจ้าปัทมาตอนตีเอาปอเศรษฐีนั่นก็เลยบอกกล่าวโผมันเจ้าว่าตีอามาขามเด้งดูลูกเสียงลูกแก้วของเฮาเซ็งๆว่าอันปอเศรษฐีกึดทางว่าตีมาลุมลาลุมลาตีมาขามเด้งลูกเลยตึงเตาเอามาอยู่ทั้งเศร้าตีเฮอนี้มาป้อหึงนั่นจันตาก็เลยใหญ่ขึ้นเมนากาไว้ก็เลยมานตองเมนากาไว้ตองก็ใหญ่กว้างจำเข้าสู่ห้าหกเลือนก็เปอว่าเมนากาไว้มีลูกเป็นตีจำหมายเย้าโอลูกตึงสองล่าปีน้องมาเปลูกโตเจ้าเก่าก็เลยใส่ให้สองล่าปีน้องเมนากาไว้ก็เลยบอกโหเศรษฐีมันว่าอะโลอะโลเปิ้นว่าลูกเจ้านี่ว่าหยาบเลิกกำเมนากาไว้ก็เลยกล่าวไว้ทางว่าคานางเมสอนก็ยังเว้าฟังกำคาว่ากำใดก็ว่าเป็นกำจ่าเป็นกำทาลาตีเฮ็ดจื้อหือรีโตเมนาก็มขามไรเยาว่าเราซ้ำไรบอกกล่าวปอเศรษฐีมันทางว่าปอยังว่าสอนเย้ามาเอากำดีๆปอเขาเติบใหญ่มาโลเป็นตุกค่าตุกขังไปลูกของเฮาเกยเออว่าอันเล่ซ้ำไรกล่าวทางว่าปอไว้นาไว้หลังมาปอว่าปอเศรษฐีเมาลูกตังสองลาปีน้องโปลาเล่จันตาเอาป่ายโต๊ะคาป่ายบ้านป่ายเมืองป่ายหอป่ายเฮินคาก็ติ้มขามเฮ็ดดุกเฮ็ดเมเจ้าเยาว่าอันปอเศรษฐีก็เลยมาเกิดเจงจาที่เฮ็ดจือหือดีที่เฮ็ดจือหือดีวาลาวาที่แปดเมวาลาวาที่แปดลูกแปดเตาปอเศรษฐีก็เลยมาเจงจาดีๆเยาว่าอัน ปอว่าที่แปดนางยิงก็หาขึ้นเลยยาปอเศรษฐีก็เลยมาเจงจาและตัดสินใจเลยเยาอย่าลืมตัวตอนตีสามค่ะฝากตุกกอแตกไล่แตกแช่ปันแห้งใจช่องไตขืนผ่องคายินดีขอบคุณน้ำน้ำค่ะ